กล้องไหม
เห็นสิ
เห็นหน้าเต็มกล้องเลยอ่ะ
เห็นหน้าเต็มๆเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ สวัสดีค่ะ ว่ายังไงคะ
วันนี้หนูมาใช้คลิปอันนี้ค่ะ
รีวิวอะไรเอ่ยวันนี้
รีวิว
มันคืออะไรคะ
เพื่อทำไอดีพี่แหละ
น่าเดี๋ยวลองยกขึ้นหน่อยค่ะ ยกขึ้นให้เพื่อนดูหน่อย โอ้ ถ่ายดูหน่อยใกล้ๆเลย ว้าว เป็นเครื่องทำไอศครีมใช่ไหมคะ เป็นของเล่นนะคะ เป็นแค่ของเล่นเฉยๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรมั่ง มาแกะเลยเลยค่ะ
วันเกิดหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้อ
นั่งดีๆสิขา
อยากได้เวลาเดียว
อยากได้มานานแล้วเหรอ โอ้ไอศครีม shop อ้าว นี่ค่ะทำการแกะกัน
มันกดได้ด้วยนะ
มันประกอบกันได้ด้วยเหรอ
มันกดได้
อ๋อ มันกดได้เหรอคะลองดู ว่าจริงหรือเปล่า
เนี่ยคนเนี้ย
เหรอคะ อ๋อ เป็นแบบนั้นเหรอคะ มันก็จะมี อันนี้ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงสิลูก
เนี่ย
ยังไม่ได้แกะเลยลูก เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตัวเครื่องสำหรับกดทำไอศครีมใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแกะก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้
หนูทำอะไรให้
ทำอะไรอีก
เปิดได้
เขามัดไว้อยู่ เขาแกะไว้ยังไม่ได้ลูก นี่เขาติดไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวป๊าแกะให้ รอก่อนแป๊บนึง ไอ้แกะก่อน
มันสามารถเปิดตัวนี้ได้
จ้า เปิดได้ลูก แต่ว่าเขาติดเทปใส่ไว้อยู่ค่ะ กันมันหลุดออกไง นี่ไง เห็นไหม ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็มีอะไรคะ มีเป็นตัวทำไอศครีมใช่ไหมคะ มีทั้งเป็นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทำไม เป็นแบบนี้
เนี่ย มันจะมีแบบนี้เอาไว้ใส่ เขาก็จะเอาไว้ใส่กับตัวกลมๆลูกไอศครีม อันนี้ก็เป็นสกู๊ป 1 สกู๊ปนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปตกแต่งด้านบน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหม โอ้ย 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 โอ้ย
มันเหมือนข้าวน้ำแข็งใส
เหรอ เป็นเหมือนน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยเหรอคะ นี่นะคะ
มันเหมือน
เขาก็จะมีเป็น
อ๋อ
กลมๆมาให้นะคะนี่เป็นสกู๊ปหนึ่งสองสองลูก
มันแบบเหมือนเป็ น มันเหมือนเป็น
จ้าแล้วก็มีแบบเป็นถ้วย2อันนะครับ
โคตร
แล้วก็มีแบบเป็นโคนมีเป็นโคนอีก 2อัน
มันเหมือนอะ
เหมือนอะไรอะลูก
เหมือน snowman
เหมือน snowman เลยเหรอ ไหนทำยังไง ทำยังไง หันมาให้เพื่อนดูด้วย แล้วตรงนี้ต้องเอาอะไรใส่ เอาอะไรใส่ตรงนี้
ด้วย
เอาถ้วยเหรอ ลองดูสิ ไหนลองดู
ใส่ไม่ได้
ตั้งได้ไหม ตั้งได้ ลองกดดูค่ะ โอ้ มันก็ลงมาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใส่เลยก็ได้หรือว่าใส่ถ้วยก็ได้
นะ เอาสีเขียว สีเขียวใส่ดูสิลูก
ฮะ
เอาสีเขียวใส่ดูค่ะ ลูกสีเขียวใส่ก่อน
มันทำไมใส่ไม่ได้ อ๋อ
ดึงออกไหม
ทำอะไรกันเจอเนอะ
นี่นะคะก็คืออุปกรณ์ในกล่องที่ เขาให้มานะคะ นี่เลยก็จะมีตัวเครื่องสำหรับกดไอศครีม แล้วก็มี ไอศครีมที่เป็นสกู๊ป2อันนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นตัวครีมใส่สำหรับตกแต่งด้านบน
ฮะ
แล้วก็มีถ้วย แล้วก็มีโคนอย่างละ2อันนะคะ แล้วทีนี้จะ ทำให้ดูนะคะว่า เวลาใช้เราจะทำยังไงนะไหนดูซิเวลาเราเล่นอ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมคะเราต้องเปิด
อันดับแรกเราเปิด
อันดับแรกทำไงเปิดฝา
แล้วเราก็ใส่
เอาใส่ลงไป1ลูกใช่ไหมคะ
ปิด
แล้วก็
เปิด
อ้าวแล้วถ้วยไม่เอาใส่เหรอคะ
ชื่อ
เอาถ้วยใส่ด้วยสิ
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่ ปิดฝาไว้ก่อน เอาถ้วยใส่เข้าไปด้วยค่ะ
สีชมพู
เอาสีอะไรสีชมพูวางดีๆแล้วกดปุ๊บ โอ้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะตกแต่งข้างบนนะคะ ตกแต่งยังไงเอาสีอะไรตกแต่งดีมี3สีเขาให้มา3สีค่ะเอาสีอะไรดี
จะคือ
เอาสีชมพู ได้ไหม ใส่ได้ไหมใส่ให้มันเข้ารูดีๆค่ะ ลงนี้มันลงไหม อ้าวเข้าแล้วนี่นะโอเค ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ป๊าป๊าอยากกินเป็นไอศครีมโคนค่ะ สีเขียว เปิดฝา
สีเขียวแล้วมันมาจาก
ค่ะ รสมะนาวเหรอแล้วก็กดลงโอ้ลงพอดีเป๊ะเลยหวายหกเลยทำ ช้าๆด้วยซิหกหมด เทเอาตกแต่งด้วยสีฟ้า เอาสีฟ้าได้ไหม เอาสีฟ้า
มันเป็นตามคนละสี
เป็นคนละสีค่ะจะได้สวยๆไงนี่ไงสีมันก็สวยไงเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้า ดีไหม
นี่
ดีเห็นไหมล่ะดีๆค่ะใส่ให้เข้านะคะได้ยัง โอเคยังค่ะมาค่ะ ขอดูหน่อยว้าวนี่เลยเป็นทั้งแบบถ้วยแล้วก็แบบโคนนะคะนี่สวยน่ารักสีน่ารักด้วยใช่ไหม โอ้สีน่ารักมากเลยนี่ค่ะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราทำอะไรให้
อ๋อเดี๋ยวมันพัง
เปิดเลย
ทำเบาๆค่ะ เรานี่
ด้วยกันเดกันด้วยกันด้วยกันด้วยกันเด
ไม่ต้องกระดุ้งกระดุยเลย นี่ค่ะเป็นเครื่องทำไอศครีมของเล่นนะคะ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคค่ะ ราคาไม่สูง สั่งมาในแอปนะคะ อันนี้สั่งมาเล่นๆดู นี่นะครับ โอเคแล้วนี่ชอบไหม
อยากได้
ชอบไหมคะ โอ้ชอบมากเลยใช่ไหม
ตีติ๊บ
สามารถเอาไป เปิดร้านขายไอศครีมได้เลยนะเนี่ยใช่ไหม
ยูเยยเยย
ตั้งร้านขายของเลย เอาไว้ไปเล่นกับเพื่อนนะคะ
ไปเล่นที่ไหน
ดีไหม อ้าวเผื่อเพื่อนมาไงรู้เผื่อเพื่อนมาแล้วก็เอามาเล่นกับเพื่อนได้
ไปเล่นที่ไหนก็ได้
ที่คาเฟ่ไงลูก ดีไหม
ป้า
ดีไหมคะ อันไหนคะ
อย่าเอาออก
เอาออก อ๋อ แกะออก อ๋อ วางแบบนี้เลยใช่ไหม หรือว่าเราจะเอาอันนี้วางลงไปใน นี้เลยดี นี่แบบนี้ก็ได้นี่นะ นี่เราสามารถวางได้ เราวางดูสิ นั่นไง
แต่ว่าหนูไม่ชอบมันจะแบบ
เอาแล้วชอบแบบไหนคะ
ชอบใส่ไอติมไปด้วย
อ๋อ ใส่ไอติมไปเลยเหรอ ใส่แบบไหนอ่ะ ใส่แบบไหนเอ่ย ใส่แบบนั้นเหรอ โอ้อันนี้เป็นรสอะไรคะ
มะนาว
มะนาว อันนี้ล่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ แล้วสีฟ้านี้อะไรอ่ะ โอ้ย สีฟ้าอะไรคะ บลูเบอร์รี่หรือเปล่า บลูเบอร์รี่ใช่ไหม เขามีช็อกโกแลตราดด้วยนะ นี่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีเป็น
วี
อะไรวิปครีมใช่ไหม เป็นวิปครีมเลย โอ้ นี่ก็ได้มา2อัน ได้มาเพิ่มอีกแล้ว กิ่งเลย
เฮ้ย
กดเบาๆค่ะ ค่อยๆกดเล่นนะลูก โยก เดี๋ยวมันก็หักพอดี เราเนี่ย ไหนไปคว้าดูหน่อยสิ เวลาโยกแล้วมันเป็นยังไง เวลาเปิดฝาดู ไหนนี่ลองโยกดูสิคะ อ๋อ ตัวฟึงตัวฟันตรงนี้ นี่เอง เดี๋ยวมันจะยุบลงไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็เลยทำให้ไอศครีมมันร่วงลงมาพอดีเลย ใช่ไหม ไหนเราเอาเข้าไปใหม่ดูกันสิ ลูกหนึ่ง เอาโคนไหม เอาใส่โคน เอาโคนใส่เข้าไป
ลาแป๊บ
ดูสิ ปิดฝา กด โอ้ ลงพอดีเลย
เมื่อกี้หนูจำได้ดีนะ
เหรอ มันก็เลยร่วงลงปุ๊บลงมาเลยใช่ไหม
เป๊ะ พอ
โอ้มันเจ๋งมากเลยอะ ใช่ไหม เจ๋งมากเลย แล้วตัวฝาเครื่องก็เป็นรูปไอศครีมด้วยอะ เนี่ยใช่ไหมเป็นรูปไอศครีม
ตัวนี้ก็เป็นลูกไอศครีม
อันนี้ก็เป็นรูปไอศครีมใช่ไหมคะอ๋อเป็นโคนเป็นโคน
ตัวนี้ก็เป็นลูกไอศครีม
เป็นโคนไอศครีม อันนี้เป็นลายเหมือนโคนใช่ไหมเป็นลายเหมือนโคนไอศครีมเลย
เขาแปะสติกเกอร์มาให้พอดี
ใช่แปะสติกเกอร์มาให้เป็นช็อปไอศครีม เปิดฝางับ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 เลยสีชมพูมั่ง เอาสีชมพูอ้าว เอ๊ะเราใส่สองลูกได้เปล่าวะลูกไหนลอง ลองปิดดูสิปิดได้ไหม อุ้ย <laughs> คือว่าใส่ได้ทีละลูก ใช่ไหมใส่ได้ทีละลูกหรือเพราะว่ามันจะดันตัวนี้ลงมา เออเอาไหนเอายังไม่ได้เอาถ้วยใส่เลย เอาถ้วยใส่ก่อนเอาใส่ใหม่เร็ว ฝาเอาถ้วยวางแล้วนั้นนี่เอาไอติมใส่ ไอติมใส่ด้วยค่ะ
เมื่อกี้หนูยังไม่ได้ใส่คอฟฟี่ของอันนู้นเลยนะ
ค่ะใส่เลยค่ะ
จะใส่คอฟฟี่อันนู้นก่อน
ใส่อะไร
คอฟฟี่อันนู้น
อ๋อ โอเคใส่ข้างบน
เราต้องดูช่องด้วยว่า
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม โอเค ได้เรียบร้อยอ้าวหลุดเลย
เอา
<laughs>
ไอ้
อึ๊บได้เปล่าคะ ได้แล้วโอเคค่ะ
คุณค่ะกินไปเลยค่ะ
ต่อไป ตอนนี้กด ไอศครีมมาหนึ่งลูกปึ้งเย่เอาตกแต่ง
กระเด้งกระดุยกระเด้ง
เอาตกแต่งสีอะไรดี เอาตกแต่งสีอะไรดีคะ
ฮะ ป๊า
สีฟ้า แต่งสีตกแต่งสีฟ้าได้เลย
ไม่ใช่เมื่อกี้จะพูดว่าป๊า
ฟ้าฟ้า ฟ้า สีชมพู
ป๊าเมื่อกี้
ฟ้านี่ไงสีฟ้า
ป๊า
อะไร
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าทำไมอ่ะ
แต่ก็พูดว่าป๊า
ป๊าทำไมอ่ะ
ก็คือป๊าป๊าก็คือพ่อ
แล้ว แล้ว
หนูก็เลยพูดอ่ะ
แล้ว
ป๊า
เหรอ
แล้วหนูจะทำอะไรให้
แล้วมันหมายความว่าไง <laughs> ทำอะไรอีก ทำอะไรคะ แล้วยังไง อืม ระวังมันหนีบมือด้วย อืม
เดี๋ยวให้เพื่อนๆจับ
อืม อืม อืมแงบแงบ
จับ
แงบ นี่แน่ หมดแล้ว
ขอกินขนมหน่อย
เอากินขนมหน่อยโอ้เป็นปีศาจเหรอ ปีศาจไอศครีมเหรอ นี่คือปีศาจเครื่องทำไอศครีม แล้วก็งับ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  งับงับงับโอ้ออกมาแล้วกลายเป็นไอศครีมแล้วเรียบร้อยครับ
หิวขนมจัง
นี่นะคะ หิวขนมอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ไหวแล้วหิวมากเลยโอ้ยอันนั้นมันไม่ได้นะลูกมันต้องใช้แค่สองอันกลมๆสองอันค่ะ เอา
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
สีชมพูกับสีเขียว
สีชมพูอ่ะ เอาสีชมพูก่อน
สีชมพูกับสีเขียว
สีเขียว เอ้ย <laughs> มันได้แค่นั้นลูก มันไม่ลงหรอกเพราะมันไม่มีตัวดันเราก็ต้องใช้ถ้วยมาลองอึ๊บโอ้นี่ไงเรียบร้อย
สีชมพูกับสีเขียว
ค่ะ
สลับก่อนสลับสีก่อน
เหรอ จะหลับสีก่อน อึ๊บ กดได้
ไม่ใช่มันจะใช้สีนี้
อ้าว อ้าวมันไม่ตรงกันเหรอ
สีมันไม่
อ๋อจะให้มันสีเดียวกันเหรอคะ โอ้ โอเค นี่ก็คือของเล่นเครื่องทำไอศครีมนะคะ ไป คลิปนี้นาซนีนก็ลาแค่นี้ดีกว่าเนาะ
ยาไปกา
โอเคไหมคะโอเคไหม โอเคฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้นาซนีนอุ้ย ดีแล้ว
ฝากกด
ฝากกดติดตาม
ติดตามเป็นกำลังใจให้
กำลังใจ
หนูด้วยนะคะ
โอ้ให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีด้วยค่ะสวยๆหันมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย